สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน และนี่ก็คือคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คพลังงานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดนะ คนที่เพิ่งคบหาดูใจหรือคนที่แต่งงานแล้ว ถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณ เรื่องราวนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่ไพ่จะเปิดออกมาเนี่ยอาจจะเป็น คลิปของคุณก็ได้ค่ะ และก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะแม่หมอมีโปรดีๆ เกี่ยวกับน้ำหอมมาฝากกันนะคะ ซึ่ง มีจำนวนจำกัดนะโปรนี้นะคะ หมดแล้วก็คือหมดเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบความหอมแบบธรรมชาติผ่อนคลายนะคะ เช่นกลิ่นทิวลิปนะการะเวกหรือว่าจะเป็นดอกโมกนะคะ ให้พลังงานความหอมแบบสะอาด ผ่อนคลาย เนาะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวซึ่งกลิ่นจะแตกต่างกันนะคะ ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวก็หอมหอมนะคะ หอมอ่อนโยน หอมติดทนนาน หรือจะฉีดปลอกหมอนที่นอนสักนิดนึงนะคะ เพื่อขับกล่อมให้คุณนอนหลับฝันดีก็ได้ หรือใครที่ชอบนั่งสมาธิห้องพระหิ้งพระฉีดสักนิดนึงนะคะ คุณจะได้บรรยากาศที่ผ่อนคลายมากๆ 3 ขวดเนี้ย คือปกติเนี่ยราคา 1 ขวดเนี่ยอันนี้ขนาด 50 ml นะเยอะมากเลยนะ 599 บาท แต่ถ้าใครจัด 3 ขวดนี้นะคะ แม่หมอให้โปรไปเลย 888 นะคะ 888 บาท มีจำนวนจำกัดนะ ใครที่สนใจทักทายหาแอดมินแม่หมอได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ไปที่ฟินนะคะ FIN 5696 แอดไลน์ไปทักทายแอดมินเลยค่ะว่าโปรนี้ ยังมีอยู่ไหม แต่จริงๆแม่หมอมองว่าก็ยังมีอยู่นะคะ แต่อาจจะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ใครที่สนใจก็ ทักทายแอดมินไปได้เลยค่ะ เรามาดูพลังงานของชาวกันกันนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกของคุณตรงไหม เพราะว่าอันนี้นะมันเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจง ใครคนใดคนหนึ่งอะเนาะ ก็ต้องดูภาพรวมว่ามี energy ที่ใกล้เคียงตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะ Temperance King of Cups นะคะ พลังงานของคุณกับความรักเนาะ7ไม้เท้าค่ะ แล้วก็จะเป็นไพ่ The Devil คือต้องบอกว่าคนโสดเนี่ย เป็นคนโสดที่ นะ เป็นคนโสดที่เหมือนกับ ใจนึงเนี่ยหันหลังให้กับความสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้ว จบนะ จบเรื่องราว แต่ก็มีความหวังนะคะ มีความหวังรอคอยใครใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เหมือนกับกำลังหาจุดสมดุลที่ดีที่สุดให้กับชีวิต คนโสดแม่หมอเชื่อนะคะว่าคุณชอบคนที่อ่อนโยน นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณก็จะชอบคนที่อ่อนโยน ให้เกียรติ พูดเพราะ เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงาน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรื่อง เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ <laughs> นะคะ คือคุณก็ชอบคนที่ร้อนแรงนะ คุณก็ชอบคนที่ร้อนแรง ชอบคนที่แบบ ไม่ได้แบบ คือประมาณว่าไม่ได้แบบ innocent อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณชอบพลังงานความรักที่ร้อนแรงแบบ จับต้องได้ที่แบบว่าเต็มที่ประมาณนี้เนาะสำหรับไพ่ Devil นะ เพราะว่า energy ของคุณแม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณเองก็เป็นคนที่มีพลังงานความร้อนแรงที่สูงมากๆ แต่โดยภายนอกนะคะ โดยจิตใจภายนอกเนี่ยคุณก็ชอบคนที่ขยัน คือเอาเป็นว่าคุณชอบคนที่มีความสมบูรณ์แบบ ในชีวิต สมบูรณ์แบบเรื่องแบบนั้นเรื่องความร้อนแรงในความลึกซึ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะนะก็อยากจะได้แบบที่มันสุดๆจริงๆ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของคำพูดคำจามารยาทเรื่องของความอ่อนโยนเป็นพ่อบ้านเป็นแม่ศรีเรือนอะไรแบบนี้คุณก็อยากได้คนที่แบบ อ่อนโยนน่ารักแล้วก็ยังอยากได้คนที่ขยันทำการทำงานไม่สู้งานด้วยนะคะนี่แหละคือสิ่งที่ความสมดุลที่คุณอยากได้ซึ่งจริงก็ต้องบอกว่าคนที่คุณต้องการและปรารถนาน่ะ ก็คงจะเป็น ของใครหลายๆคนที่ปรารถนาแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่บางคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะบางคนอาจจะไม่ชอบในเรื่องแบบ เรื่องความร้อนแรงในความรักมากสักเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะแต่สำหรับคุณเนี่ยพอมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็มองว่าคนโสดเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะเพิ่งผิดหวังมาอาจจะเจอคนที่นะคะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังอะ เนาะก็เลยมองหาเป้าหมายใหม่ๆดีกว่านะมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มก็ถามว่าเหงาไหมแม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเองก็อาจจะโดดเดี่ยวอาจจะรู้สึกเหงาอาจจะรู้สึกเหมือนต้องจัดการกับอารมณ์บางอย่างของตัวของคุณเนี่ยด้วยตัวของคุณเอง เอาเป็นว่าการรอคอยของคุณเนี่ย จะสมความปรารถนาไหมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งคบหาดูใจกันนะคบหาดูใจกันเนี่ยแม่หมอมองว่าคือ energy ของคุณเนี่ย คือมองได้เป็น2อันนี้มองได้เป็น2 energy เลยนะตรงที่ว่า บางคนเนี่ยได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจแล้ว ได้เจอคนที่แบบตามสเปคคุณทุกอย่างเลยเข้ามาเติมเต็มนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเติมเต็มมาปรับสมดุลให้คุณเนี่ยมีความสุข แล้วก็คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีธนูก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคุณอาจจะเจอกับชาวมังกร ซึ่งสำหรับคนที่ ถูกอกถูกใจเนี่ย คุณอาจจะได้ energy ของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาอ่อนโยนกับคุณมากๆ เขาให้เกียรติคุณ เขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ยังเป็นคนที่ขยันทำงาน แต่ว่าคนคนนี้ก็อาจจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะบางทีนะ อาจจะแบบว่ามีความเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ใจร้อนหุนหันพลันแล่นเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เขาอาจจะมี อะไรดีในตัวเองอะที่ทำให้คุณหลงไหลนะ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับ energy ของบางคนนะ แต่ energy ของ อีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เพิ่งคบหาดูใจนะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยแม่หมอมองว่า เขาดีทุกอย่างเลยอะคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาดูดีทุกอย่างเลย เขาเข้ามาเติมเต็ม เขาเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล เขาเข้ามาเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีความสุข เขาอ่อนโยน เขาให้เกียรติ เขาน่ารัก เขาขยันทำงาน แต่บางทีเนี่ยคุณอาจจะไปกับเขาไม่ได้ตรงที่ว่าเขาก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่า อารมณ์ นะพวก sex appeal อะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสูงจัดเต็มมากๆกับคุณน่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า หนักอกหนักใจในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าคุณทำให้คุณรู้สึกว่าจะไหวไหมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ บางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อในเรื่องนี้ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น มากมายจนเกินไป อันนี้ก็เป็นไปได้นะ energy ของคุณนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย แม่หมอมองว่า พลังงานของคุณอ่ะเนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เป็นไปได้ไหมว่าคู่รักของคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ อันนี้กรณีที่แม่หมอพูดเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่าตรงกับความรู้สึกคุณไหม ถ้าคุณเข้ามาฟังปุ๊บเฮ้ย คุณยังไม่ได้รู้สึกแบบนี้ มันยังไม่ใช่ energy ของคุณเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะ แต่ในสิ่งที่แม่หมอพูด ถ้า ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆอาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ถูกไหมคะ คือแบบคุณรู้สึกว่าคนที่คุณแต่งงานด้วย คนที่คุณ เลือกเขามาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยทำไมเขาเป็นคนเจ้าชู้จังเลยทำไมเขารู้สึกไว้วางใจไม่ได้ เขาเป็นคนปากหวาน เขาเป็นคนจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนขยันทำงานนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขยันทำงาน เขามีดี ถามว่าเขามีดีไหม เขามีดี เขาอาจจะอ่อนโยนกับคุณ เขาอาจจะพูดจาดี น่ารัก นู่นนี่นั่น เอาใจคุณเก่ง แต่เวลาที่อยู่ห่างไกลกันน่ะ นะ เวลาที่อยู่ห่างไกลกัน เขาเรียกว่า ด้วยหน้าที่การงานด้วยจะต้องออกไปดูงานหรือ ก็แล้วแต่อาจจะใกล้หรือไกลก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าเขาไว้ใจไม่ได้ คุณรู้สึกว่า คุณกังวลว่าเขาจะไปเจ้าชู้กับใครหรือเปล่าเขาจะไปหว่านเสน่ห์ใส่ใครหรือเปล่าเขาเป็นคนพูดเพราะเขาเป็นคนหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนของคุณน่ะคู่รักของคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เวลาพูดอะไรเนี่ยคนจะต้องเข้ามาหลงไหลบางทีคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขเวลาที่เขาอยู่ห่างไกลจากคุณคุณกลัวว่า จะมีคนเนี่ย เข้ามา เหมือนกับ มาเล่นมาหยอกมา ให้ท่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือพูดง่ายๆว่าอาจจะเข้ามาอ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณก็กลัวคือแม่หมอรู้สึกถึง เวลาที่อยู่ห่างไกลกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือแยกกันเวลากันไปทำงานเนี้ยคุณมีความกังวลใจเกี่ยวกับตัวเขาคุณโฟกัสเกี่ยวกับตัวเขาจนบางทีเนี่ย คุณใจลอยคุณไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานคุณหวาดระแวงคู่ของคุณ ทีนี้เนี่ยถ้าใครมีปัญหาตรงนี้นะคะเรามาดูกันว่า เขาคนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะทำให้คุณหนักอกหนักใจหรือเขาจะทำให้คุณเนี่ยผิดหวังไหมหรือบางที คุณอาจจะคิดมากไปเขาอาจจะไม่ได้แบบไปเจ้าชู้กับใครก็ได้แต่ความรู้สึกของคุณอะเป็นเช่นนั้นเนาะเพราะเขาคนนี้เนี่ย แม่หมอรู้สึกว่า คุณเองก็รักเขามากเช่นกันนะในคู่ของคุณเนี่ย ไม่รักได้ยังไงถ้าไม่รักก็จะตัดสินใจเลือกแต่งงานกับเขาใช้ชีวิตคู่กับเขาทำไมใช่ไหมเพราะว่าเขาอะมีดีอยู่ในตัวเองเยอะมากๆแค่เขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ คือแม่หมอเห็นตรงจุดนี้ตรงที่ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถจะ เข้าไปรับรู้เรื่องราวของเขาเข้าไปควบคุมชีวิตของเขาได้แบบ 100% อะมันมีอะไรบางอย่างที่ควรจะต้องเกรงใจกันหรือให้เกียรติกันให้พื้นที่กันและกันประมาณนั้นเนาะโอเคนะคะถ้าคุณอยู่ในพลังงานความรู้สึกแบบนี้เราไปดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือว่า ทุกๆสถานะที่แม่หมอพูดไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูกันค่ะ อัศวินถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่พระฤาษี ไพ่สี่เหรียญ The Fool 9ไม้นะคะ7เหรียญ1ไม้เท้าค่ะ แล้วก็จะเป็น ราชินีถือดาบนะคะแม่หมอขอดูใต้สำรับ1ใบนะคะเป็นราชินีไม้เท้า คนโสดอะพลังงานของคุณนะ คนโสดนะ คือแม่หมอยังไม่ได้เห็นนะคะ ยังไม่ได้เห็นว่าคุณเนี่ยจะได้เจอคนที่คุณเนี่ยรอคอย เพราะฉะนั้น energy นี้แม่หมออยากให้คนโสดเนี่ยโฟกัสที่ตัวเองมากๆในเดือนนี้นะ คือต้องบอกว่าอย่าไปฝืนนะคะ อย่าไปฝืน ซึ่งสมมติว่าคนโสดเนี่ย คือถ้าคุณเป็นคนที่มีความ รู้สึก ถึงพลังงานความต้องการในฮอร์โมน sex appeal อะไรของคุณประมาณนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการอย่างเงี้ย ก็ช่วย ก็แบบ ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะคำว่าช่วยเหลือตัวเองอาจจะ แม่หมออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะไปหาอะไรทำนะ อันนี้นะไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นนะคะ โอเคไหมคือคุณอาจจะต้องไปหาในเรื่องของการลงทุนไปศึกษาการเล่นหุ้นหรือไปศึกษางานอะไรใหม่ๆนะคะ หรือหาอะไรทำเพิ่มอย่าปล่อยให้ตัวเองเหงานะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ตัวเองเหงาเนี่ยมันจะจมดิ่งอยู่กับสิ่งที่คุณโฟกัสในร่างกายของคุณประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเดือนนี้คุณโฟกัสเรื่องการหาเงิน เรื่องการทำงาน เรื่องการลงทุน อย่าให้ตัวเองว่าง หรือบางทีก็พาตัวเองไปท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะประมาณนี้นะคะ ไปเที่ยวไป อะไรก็แล้วแต่อย่าไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ตัวเองต้องการขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมันจะเครียดมันจะดูแบบเงียบเหงาไปกันใหญ่ แต่ถ้าคุณโฟกัสถูกจุดนะ เช่นเดือนนี้คุณ อยากจะหาอะไรทำเพิ่มไปทำงานเพิ่มหรือไปหางานพิเศษทำเพิ่มอะไรแบบนี้ มันจะช่วยคุณได้เยอะเลย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าการลงทุนก็คุ้มค่านะ อัศวินถือเหรียญเนี่ยลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ไปศึกษานะคะ หาความรู้เรื่องการลงทุน ถือว่าก็จะได้กำไรงาม หรือบางทีอาจจะทำอะไรเพิ่มก็จะได้งานที่ดีเข้ามาในชีวิตนะ หรืออาจจะมีเขาเรียกว่าสี่เหรียญเนี่ยอาจจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น ถ้าทำอะไรเพิ่มขึ้นนะคะคำว่า The Magician ในคนโสดเนี่ยแม่หมอบอกเลยนะว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถในหลายๆด้านนะคะ สามารถที่จะพัฒนาเติบโต สามารถที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะ energy ของคุณอะพรสวรรค์ของคุณอะลองค้นหาดูนะคะ ใครอยากจะไปอย่างเรียนอ่านไพ่อย่างเงี้ย สนุกสนานได้อยู่นะคะ ลองไปศึกษาดูก็ได้นะเนี่ย หรือใครที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ เป็น ความสามารถพิเศษ ออกมาทางสื่อโซเชียลออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณโฟกัส แบบว่า ทำอะไรก็ได้ที่คุณไม่ให้คุณเงียบเหงาหรือแบบว่าอย่าอยู่คนเดียวอะนะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเติบโต มีโอกาสได้เห็นผลกำไรในเรื่องของการเงินการทอง ได้สร้างเนื้อสร้างตัวหรือเจอช่องทางใหม่ๆในการทำงานไม่ให้ตัวเองว่าง เพราะถ้าว่างเนี่ยคุณอาจจะหมกมุ่นอยู่กับ ตัวเองมากจนเกินไป จนทำให้ไม่มีความสุข แต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับคนที่โฟกัสนะคะ การพัฒนาและเติบโตด้านความมั่นคงในชีวิต เพราะแม่หมอก็ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของคู่ครอง หรือคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณ ได้สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเตรียมนะคะ เตรียมตัวรวย เตรียมตัวให้ตัวเองเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อที่ จะรอเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นในเดือนถัดไป หรืออีก 2 เดือน 3 เดือน หรือปีหน้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งถ้าคุณได้เจอเนื้อคู่ในขณะที่คุณแบบว่าโอ้โหมีความพร้อม มีความมั่งคั่ง ร่ำรวยสมบูรณ์แบบเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตรักของคุณนะคะ ลงตัวเนาะคุณอาจจะต้องรอ twin flame นะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะยัง energy จริงๆ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตก็ได้เนาะ สำหรับคนที่เพิ่งคบหาดูใจกันเนาะ คนที่เพิ่งคบหาดูใจกันเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่า คือพลังงานของคุณที่แม่หมอบอกว่า เอ้ย มันเหมือนกับว่า เอาเป็น2พลังงานเนาะ2พลังงานที่คุณถูกใจเขามากนะ คุณถูกใจเขามาก เขาเป็นอะไรที่ perfect นะสมบูรณ์แบบสำหรับคุณมากๆเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คนคนนี้เนี่ยเขามีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะไปทำงาน มีเกณฑ์ที่จะ มีอะไรใหม่ๆ หรือบางทีเนี่ย คือถ้าคุณกำลังคบคนที่ยังไม่ได้มีงานทำหรือว่าตกงานอยู่เนี่ย เดือนนี้เขามีเกณฑ์ได้งานนะ แล้วก็งานนี้อาจจะเป็นงานที่อยู่ห่างไกลจากเขา หรือเขาอาจจะต้องเรียกว่า จากคุณอะออกจากคุณไปเพื่อที่จะไปทำงาน เพื่อที่จะไปแบบสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้โฟกัส ในเรื่องของความเจ้าชู้ หรืออาจจะไม่จะไปเลือกคนอื่นอย่างเงี้ยไม่นะคะ คือมองว่าคนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยเขาโฟกัสเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิต หากว่าเขาได้งานใหม่เนี่ยนะเขาก็อาจจะต้องเลือกที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีเนาะ อาจจะได้งานใหม่หรือถ้าเขามีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมี ธุรกิจอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือมีในเรื่องของการลงทุนนะคะหรืออาจจะยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานมีอะไรให้ไปที่จะต้องจัดการด้วยตัวเองมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางซึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัวของคุณเองนะคะอาจจะเงียบเหงาสักนิดนึงนะอาจจะเหงาอาจจะอยู่คนเดียวแต่แม่หมอไม่อยากให้คุณเนี่ยอยู่กับการรอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะเสร็จงานเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่จะได้เจอกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้เวลา การที่เขาต้องไปจัดการ เรื่องของธุรกิจการงานหรืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่เร่งรีบไม่ได้แม่หมอมองว่าเขาก็เป็นคนที่โฟกัสเกี่ยวกับตัวเองเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานซึ่งตัวของคุณเองนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้กลับมานะคะที่คุณจะได้กลับมาดูแลตัวเองกลับมาโฟกัสหน้าที่การงานของคุณซึ่งไม่อยากให้คุณเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาอยู่กับการรอคอยเช่นนั้นเองนะคะก็ถือว่าคนคนนี้นะคะเขามั่นคงกับคุณมากๆเชื่อว่า เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาลงตัวเนี่ยคุณกับเขาก็จะได้กลับมาเจอกันได้ไปต่อได้มีความสุขแฮปปี้เนาะไม่มีอะไรที่ไม่ดีในหน้าไพ่แค่อย่าไปกังวลใจแค่นั้นเองนะคะส่วนสำหรับคนที่รู้สึกว่าเขาดีทุกอย่างเลยเนี่ยโฟกัสคือไพ่ขึ้นมาเนี่ยเขาดีทุกอย่างเลยเขาเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งมากๆโฟกัสในเรื่องของการทำงานแต่ถ้าคุณเบื่อในเรื่องนั้นเรื่องเดียวสมมุตินะคือ บางทีการ ได้อยู่ด้วยกันการได้คบหาดูใจกันบางทีมันก็อาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนาะบางทีก็ต้องเรียนรู้กันอะไรแบบนี้ค่ะคุณเบื่อเรื่องนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะเป็นเดือนที่เขานะคะได้แบบเหมือนกับ ได้ไปทำอะไรแบบ ในธุรกิจการงานของเขามันมีช่วงเวลาที่ห่างออกจากกันไปให้คุณได้พักนะคะให้คุณได้พักกายพักใจให้คุณได้รู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนกับ โล่งอกโล่งใจอะแต่คุณก็รักเขานะเพราะฉะนั้นก็มีช่วงเวลาให้คุณได้พักโอเคไหม <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจคือช่วงนี้ คุณอาจจะได้แบบอยู่คนเดียวแต่การที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตคุณก็อาจจะรู้สึกเหงาแต่ก็เหมือนกับโล่งใจนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสบายๆ The Fool นะชิลๆแบบว่าได้พักผ่อนแล้วนะแต่ก็มีความคิดถึงบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ไกลๆกันก็ดีแต่ก็ได้สื่อสารกันตลอดคุยกันทาง แชททางไลน์ทางวิดีโออะไรก็ว่ากันไปอันเนี้ยอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นแล้วตัวของคุณเองนะคะก็มีโอกาสหรือว่ามีเวลาที่จะมาโฟกัสเรื่องการทำงานสบายอกสบายใจมากขึ้นมันเหมือนกับว่ามีเขาอยู่ในใจนะมันดี คืออยู่ใกล้กันน่ะการได้เจอกันมันก็ดีแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้เรื่องนั้นเขา รุนแรงจังเลย <laughs> อะไรแบบนี้นะคะแต่ก็มองว่า ก็มันจะมีช่วงเวลาที่ทำให้ชีวิตของคุณสมดุล เนาะไม่ได้แบบว่า ต้องอึดอัดหรือ ต้องรับเรื่องนั้นอยู่ บ่อยๆนะโอเคค่ะที่ต้องแม่หมอต้องพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยเพราะว่า energy ของไพ่เดวิลเนี่ยมันแรงมากเลยนะมันแรงมากแต่สำหรับคนที่อันนี้มีอีก energy หนึ่งนะคะที่แม่หมออยากจะพูดก็คือ สำหรับคนที่ตัวของคุณเองนะชาวกันที่มีความร้อนแรงทางด้านนั้นประมาณนี้นะคะช่วงที่เขาห่างเหินออกไปเนี่ยไม่ได้ห่างเหินแบบทั้ง ในความสัมพันธ์นะห่างออกไปเพื่อโฟกัสเรื่องของการลงทุนการทำงานหรือได้งานอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องไปพัฒนาตัวเองหรือว่าไปแบบว่าไปรับตำแหน่งใหม่ๆหรือ ไปทำงานห่างไกลจากคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเหงานิดนึงนะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรที่แย่ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยรู้สึกคิดถึงกันเนาะ ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของการไปมีคนอื่นไปนอกใจหรือว่าลืมกันและกันไปไม่มีนะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าต้องโฟกัสกับการทำมาหากินมากกว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่แบบ แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย คือ จริงๆแล้วอ่ะแม่หมออยากจะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยมีความกังวล คือเขาดีทุกอย่างเลยนะ แต่ถ้าคุณมีความกังวลเกี่ยวกับกลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะเข้ามาแทรกแซง กลัวว่าเขาจะไปหว่านเสน่ห์ให้กับใครอะไรก็แล้วแต่ในความกลัวของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าคนที่คุณแต่งงานด้วยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาห่างไกลจากคุณน่ะ เขาไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอจะขยายไพ่ให้นะคะ ตรงจุดเนี้ย แม่หมอมองว่าเขาโฟกัสในเรื่องของการ เงิน การลงทุนที่ลงไปแล้วเนี่ยผลิดอกออกผลเท่าไหร่แล้ว แล้วก็โฟกัสอยู่ที่งานการทำงานก้าวไม้เท้านี่คือเหนื่อยกับงานมากเลยนะ ไม่มีเวลาไปคิด นอกใจจีบใครไปหวานใส่ใครไม่มีหรอกนะคะ จริงๆ จริงๆแล้วเวลาที่อยู่ห่างไกลกันหรือไปทำงานเนี่ย เขาอะ มั่นคงกับคุณมากเลยนะ เขาเป็นคนที่ดูแบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขา ปากหวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ กลัวว่าจะคนนั้นจะเข้ามาหรือจะไปปากหวานกับใคร แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็น energy หรือ character ของเขาในแบบที่อยู่กับคุณ แต่เวลาที่อยู่ห่างไกลจากคุณน่ะดูเขาเป็นคนที่แบบนิ่งนะ เขาไม่ได้ไปเป็นคนที่อุ้ยหวานเสน่ห์กับใคร อะไรแบบนี้หรือจะไปรับใครเข้ามาในชีวิตของเขาง่ายๆนะ ดูเขามั่นคงกับคุณมากๆ แล้วเขาเหมือนมีเป้าหมายเขาชัดเจนมากๆเลยว่า ในเรื่องของธุรกิจการงานการเติบโตการขยายดอกการขยายผลลัพธ์นะในเรื่องของการทำงาน ถ้าเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าไปทำงานเนี่ยเหมือนกับออกจากบ้านไปนะคะ แต่ก็ไปโฟกัสเรื่อง ผลลัพธ์ที่จะได้เงินเก็บ เขาเองก็เหงา เนี่ยเวลาที่เขาอยู่ห่างไกลจากคุณนะเขาก็เหงา โอเคค่ะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็จริง แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆ แล้วจริงๆแล้วอ่ะ คนที่คุณคบหาเนี่ย เขาเป็นคนที่รักอิสระมากเลยนะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาควบคุมนะ เข้ามาวุ่นวายอะไรกับชีวิตของเขาหรอก ซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับตรงที่ว่ามันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่คุณเข้าถึงเขาควบคุมชีวิตเขาไม่ได้ทั้งหมด คุณจะไปเช็คนู่นเช็คนี่ในชีวิตของเขาตัวของเขาเอง ถึงแม้ว่าจะแต่งงานแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วเงี้ย มันเหมือนกับว่า คุณต้องมีพื้นที่ให้เขา เขาจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับ ไม่ให้คุณเข้าถึงเขาได้ 100% เนาะคือจริงๆต้องบอกว่าคนเราอะนะถ้ามันมีอะไรสัก 30% ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ต้องรู้ อะไรของกันและกันได้ 100% มันเป็นอะไรที่น่าค้นหาแล้วมันยังเป็นอะไรที่แบบว่าดูตื่นเต้นท้าทายเสมอนะถ้าได้รู้กันทุกซอกทุกมุม 100% เนี่ยแม่หมอบอกว่ามันก็หมด ความตื่นเต้น ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เป็นคนแบบนั้นนะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะต้องมีอะไรสัก 30% 20% เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ เพื่อต้องการความแบบตื่นเต้นหรือท้าทายอะไรในชีวิตแบบนี้ค่ะแต่แม่หมออยากให้คุณสบายใจอยากให้คุณทำงานหรือใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องไปวิตกกังวลกับเขาว่าเขาจะไปเจ้าชู้กับใครไหมเพราะไพ่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีไพ่อะไรแบบเดอะมูนเจ็ดดาบอะไรพวกนี้ไม่มีเลยที่คุณจะไว้วางใจเขาไม่ได้อะขยายให้ก็ได้นะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะแม่หมอจะขยายให้ว่าเวลาที่เขาไปทำงานอยู่ห่างไกลกันเนี่ย เขาจะไปหว่านเสน่ห์ให้กับใครหรือเปล่าขยายให้นะเพื่อให้คุณเนี่ย ได้มั่นใจแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องไปหวาดระแวงกับเขาเนาะอ่ะ ลองดูนะคะ ได้ไพ่6ดาบขอ3ใบนะ อัศวินถือดาบนะคะ Judgment แม่หมอบอกได้เลยว่า อันนี้น่ะให้ 100% เลยนะ เขาคนนี้ไม่เคยไปวอกแวกไม่เคยไปหว่านเสน่ห์ให้ใครหรือถ้าใครจะเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ไป action อะไรด้วยนะคะเขาโฟกัสกับการทำงานชีวิตของเขาหรือบางทีก็ห่างไกลจากคุณเนี่ยเขามันก็เป็นช่วงเวลาส่วนตัวที่เขาอยากจะอยู่เงียบๆหรืออยู่แบบเหมือนกับ เนี่ยคือ 30% ของเขาที่เขาต้องการการได้อยู่กับงานอยู่กับตัวเองคืออาจจะไม่ต้องสื่อสารกับคุณตลอดเวลา 100% หรือทุกช่วงเวลาอะไรแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้ไปมีใครเพราะคนคนนี้กลัวในเรื่องของกรรมเวรนะคะกลัวในเรื่องของการที่ไม่ซื่อสัตย์หรือไปทำอะไรไม่ดีเขาเป็นคนที่กลัวผลกรรมกลับคืนมาโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือนี่ก็คือ energy ความรักของเพื่อนๆชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่ง energy นี้อาจจะอยู่กับคุณอีกยาวนานซึ่งอาจจะปลดล็อกคุณได้ในทุกๆเดือนหรือตลอดไปเลยก็ได้ในสิ่งที่แม่หมอพูดในคลิปนี้นะโอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วส่วนที่ใครที่สนใจน้ำหอมของแม่หมออย่าลืมนะโปร3กลิ่น888นะคะทักทายไปที่แอดมินของแม่หมอนะแอดไลน์ที่ฟินนะคะ FIN 5696หรือคุณจะโทรก็ได้นะ061192นะคะ5696ค่ะ